สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นหมวกนิตติ้งนะคะ รหัสคลิปคือ C0217 EP นี้จะเป็น EP 3 เราจะมาลดกลางหมวกค่ะ หลังจากที่เราถักตัวหมวกนะคะ EP 1 พี่เมย์จะพาถักขอบ แล้วก็เริ่มต้นแบบ tubular cast on ถักขอบสูงขึ้นมา EP 2 เป็นลายตัวหมวกนะคะ ลายตัวหมวกตรงนี้ ลายขอบตรงนี้พี่เมย์ถัก6เซน ลายตัวหมวกตรงนี้จะถัก20เซนพอได้ครบ20เซนนะคะจำนวนของห่วงตั้งแต่ที่เราเริ่มคือ96ห่วง ไม้นิดที่เราใช้ตรงนี้คือ4มิล96มันหาร ตอนแรกแบ่ง4ก่อนนะคะ พี่เมย์แบ่ง4ก่อน แล้วก็แบ่งเป็น8ทีนี้เวลาเราแบ่ง marker เราจะใส่ตรงข้างหน้าที่เป็นลายที่เป็นลูกโซ่ แล้วนับห่วงไป12ค่ะ2 4 6 8 10 12พอครบ12ใส่ marker ข้างหน้าที่เป็นลาย knit เหมือนกันนะคะแล้วนับเหมือนเดิม2 4 6 8 10 12ใส่ marker นะคะพอใส่ marker ข้างหน้าตัวนี้เสร็จแล้วนับเหมือนเดิมค่ะ นับตัวนี้ด้วยนะ2 4 6 8 10 12ใส่ marker นับ12ห่วงแล้วใส่ marker นับ12ห่วงใส่ marker มันจะได้12ห่วงใส่ marker แบบนี้ออกมา ลายที่แบ่ง จุดที่เราเริ่มต้นหา marker ที่มันเป็นสีแตกต่างอันนี้จุดที่1จุด2จุด3จุด4จุดที่5จุด6จุดที่7จุดที่8เราจะแบ่งตรงกลางหมวกออกเป็น8แฉกนะคะแล้วลายที่เราใช้ลดเราจะใช้ K2 together K2 together ก็คือ knit 2ห่วงพร้อมกันค่ะ วิธีถัก เราจะเริ่มลดที่แถวนี้ ลด1แถวเว้น1แถวนะคะเวลาเราลดนะ เราจะลด2ห่วงที่อยู่ใกล้กับ marker marker อันนี้เป็น marker จุดเริ่มต้น รวบนะคะ K2 together พอรวบ K2 together เสร็จแล้วเลื่อน marker ลายยังต้องถักเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราดูลายนะคะอันนี้มันจะวนกลับมา เป็นแถวที่1ของผังลาย ถัก knit two เริ่มให้ถูกนะ purl two knit two purl two Knit two พอ knit two เสร็จแล้วอันต่อไปมันเป็น purl two พี่เมย์รวบ K2 together มันจะถักเหมือนกันทุกช่อง พอเลื่อน marker เสร็จแล้วเป็นลาย knit นะคะ ก็ knit two purl two ไป จะถักให้ดูหนึ่งช่วงลาย แล้วที่เหลือคุณถักต่อให้ครบค่ะ เราถักวนมาจนมาถึงจุดที่เราเริ่มต้นนะคะ อันนี้เป็น purl two knit two ตัวนี้เป็นที่เรารวบ K2 together ไปนะคะ แถวต่อไปก็ถักวนปกติ ห่วงนี้เป็น purl นะ เลื่อน marker knit มันจะเป็นแถวที่ 2ของผังลายค่ะ knit one purl two แล้วต่อไปก็เป็น knit two purl two ตอนเริ่มเนี่ยเริ่มให้ถูกนะ knit two purl two ถักเหมือนกันทั้งหมด ทีนี้ตอนที่เราถักเนี่ยค่ะ เคเบิลเราอ่ะมันจะเป็นเคเบิล40 เซน แล้วจำนวนห่วงมันจะค่อยๆลดลง เดี๋ยวเราจะ loop ไม่ได้ เพราะว่าเคเบิลมันสั้น พี่เมย์จะเปลี่ยนเคเบิล เวลาเราจะเปลี่ยนเคเบิลนะคะ เราเปลี่ยนฝั่งทางด้านขวาก่อน หมุนออก เอาตัวที่ล็อกเนี่ย ล็อกฝั่งนี้ไว้ แล้วย้ายไม้ knit นะคะ ไปใส่ตัวเคเบิลเส้นยาวพี่เมย์ใช้เคเบิลเส้น 80 เซน เพราะเดี๋ยวเราจะใช้เทคนิค Magic Loop นะคะ ถ้าเราใช้ 40 เซนอ่ะ เราจะ loop ไม่ได้นะ ตรงท้ายพี่เมย์ไม่ได้ปิดนะคะ แล้วเราก็เอาไอ้เส้นยาวเนี่ยถัก พอเส้นยาวถักวนมาถึงตรงนี้ เส้นสั้นมันจะหลุดออก เราก็ย้ายหัวตัวที่เป็นเส้นสั้นไปใส่เส้นยาว เราก็เริ่มถักต่อ มันคือแถวที่2 knit one purl two ดูลายให้ดีนะคะ ลายเรายังถักเหมือนเดิมนะ knit one knit two purl two Knit two purl two ถักวนรอบค่ะ แถวนี้ไม่มีการลดนะคะ ถักตามลาย แถวต่อไป ก่อนที่มันจะถึงตัว marker สีม่วงนะคะ พอเราถักตามลายมา เหลือ2ห่วง เรารวบ K2 together อันนี้เป็นแถวที่3แล้วนะ แล้วเราก็เลื่อน marker หลังจากนั้นเราก็ดูลายค่ะ ลายมันจะวนกลับไปเป็นแถวที่1แถวที่1ก็คือ knit two purl two knit two purl two ถัก knit นะคะ อันนี้ knit one นะ พอ knit one เสร็จแล้วรวบ K2 together ตอนที่รวบมันจะต้องเหลือ2ห่วงนะ แล้วเราก็เลื่อน marker มา พอเลื่อน marker มา ตอนนี้ไอ้เส้นสั้นนะมันหลุดออกมาแล้วค่ะ เราก็ใช้ตัวงอช่วย ปลดเอาตัวไม้ knit ออกมา เอามาใส่อีกด้านหนึ่ง หมุนตามเข็ม เราจะ magic loop ทีนี้เราจะ loop นะคะ เวลา loop มันจะ loop สองข้าง อันนี้ข้างที่หนึ่ง อันนี้จะเป็นข้างที่สอง ทีนี้เวลาเรา loop เนี่ย ตัว marker มันจะขึ้นมาอยู่ข้างบน เราก็ย้าย marker ลงมาใส่ด้านล่างซะ แบบนี้ ฝั่งด้านนี้เหมือนกัน ย้าย marker ลงมาใส่ข้างล่างไว้ loop สองข้างนะคะ ดันเข้า ไม้ knit มันจะต้องอยู่คู่กัน พอไม้ knit มันอยู่คู่กันแบบนี้ เราจะ loop ดึงออกมาค่ะ มันจะ loop สองข้าง ข้างที่หนึ่ง อันนี้ข้างที่สอง เราก็พาดเคเบิล นิ้วโป้งกดไว้ แล้วเราก็ถักต่อ ลายจะเป็น knit two purl two Knit two purl two มันเหลือ3เห็นไหมคะ พอเหลือ3เราต้องถัก knit one แล้วเราก็รวบ K2 together เลื่อน marker แล้วถักเหมือนเดิม อันนี้แถวที่3แล้วนะ เราจะลด K2 together เฉพาะแถวที่เป็นเลขคี่นะคะ วิธีถักแถวที่4พอเราเลื่อน marker เราก็ถักตามลาย knit knit one นะคะ purl two knit two purl two ถักวนมาจนถึง marker สีม่วง แล้วเราจะเริ่มถักแถวที่5ตรงนี้มันเหลือ3ห่วง ห่วงต่อไปมันจะเป็น knit two เราก็ถัก knit แค่ห่วงเดียว แล้วให้มันเหลือ2ห่วง หลังจากนั้นถัก K2 together เลื่อน marker เรามาดูห่วงตรงนี้ knit one ลายมันจะวนกลับไปถึงแถวที่1ค่ะ knit two เริ่มด้วย knit two ต่อไป purl two knit two purl two เหลือ2ห่วงรวบ K2 together แล้วมันก็จะขึ้นชุดต่อไป ถ้าตรงนี้มันหมด เราก็ลูป เวลาลูปก็ดึงกลับ แล้วดันเข้า จับมานิดให้เท่ากันแล้วหมุน ปัดไหมขึ้นข้างบน เอามือกด ดึงห่วงข้างบน ลูปสองข้าง แล้วถัก แถวนี้เป็นแถวที่5ต้องถัก K2 together ห่วงมันจะค่อยๆลดนะคะ ลด1แถวเว้น1แถว แถวที่ไม่มีการลดเราก็ถักตามผังลาย จุดสังเกตผังลายเหมือนเดิมนะ ให้สังเกตตรงที่หลังจากเลื่อน marker แล้วนะคะ เหมือนตอนที่เราถักลายหมวกเลย วิธีถักแถวที่6นะคะ หลังจากที่เราเลื่อน marker ห่วงแรกถัก knit แล้วเราดูห่วงที่2ค่ะ ถ้ามันเป็น knit เราจะต้องถัก purl ลายจะเป็น purl two knit two Purl two knit two ถักมาจนถึง marker สีม่วง แล้วเราจะลด K2 together ที่แถว 7 สังเกตห่วงนี้ ถ้ามันเป็น knit เราต้องถัก purl purl two knit two purl two แล้วมันเหลือ2ห่วง รวบ K2 together เลื่อน marker ถักห่วง knit หลังจากที่เลื่อน marker เสร็จแล้วห่วงนี้เป็นห่วง knit ต่อจากห่วง knit เราดูตัวนี้ ถ้ามันเป็นลาย purl เราต้องถัก knit pattern คือ knit two purl two แล้วตรงนี้ ลายมันต้องเป็น purl two แต่มันเหลืออยู่3ห่วง ถัก purl ห่วงเดียว ปัดแล้วรวบ K2 together เราจะเริ่มเห็นลายที่เราลด มันยุบเข้าหากันแบบนี้ วิธีถักแถวที่8นะคะ หลังจากที่เลื่อน marker ห่วงแรกเป็น knit ดูห่วงที่2นะคะ ถ้าลายมันเป็น knit เราต้องถัก purl pattern จะเป็น purl two knit two purl two ห่วงสุดท้ายจบด้วย knit เลื่อน marker ถักวนมาจนถึง marker สีม่วง ต่อไปลดแถวที่9เริ่มโดยการที่ถัก knit ห่วงนี้เป็น knit เราต้องถัก purl 2ต่อไป knit 2 purl 2ถ้า purl 2แล้วมันเหลือห่วงเดียวต้องถอยกลับนะคะ purl 1ปัดลง แล้วรวบ K2 together เลื่อน marker ค่ะ แถวที่9แถวที่9จะถักให้ดู2อันนะคะ อันแรกจะอยู่ตรงที่ข้างหน้า marker ม่วง อีกอันอยู่ข้างหลัง marker ม่วง ตรงนี้ถ้าเป็น purl เราต้องถัก knit pattern จะเป็น knit two purl two knit two แล้วรวบ K2 together ตอนนี้จำนวนห่วงเหลือแค่นี้แล้วนะคะ จากทั้งหมด 12 เหลือ 2 4 6 7 วิธีถักแถวที่ 10 กับแถวที่ 11 นะคะ แถวที่ 10 พอเราเลื่อน marker ห่วงแรกเป็นห่วง knit พอเราถักห่วง knit เสร็จแล้วดูห่วงที่2 ถ้าห่วงมันเป็น knit เราต้องถัก purl pattern จะเป็น purl two knit two จบด้วย purl two อันนี้แถวที่ 10 นะคะ ต่อไปเราจะเริ่มลดแถวที่ 11 ห่วงแรกเป็น knit ถ้าอันนี้เป็น knit เราต้องถัก purl purl two knit two มันเหลือ2ห่วงรวบ K2 together ก่อนที่จะถึง marker สีม่วง ห่วงเราจะจาก7ห่วงจะเหลือ6เลื่อน marker knit ห่วงนี้ถ้าเป็น purl ถัก knit ค่ะ pattern เป็น knit two ต่อไป purl two knit one รวบ K2 together ถักซ้ำจนครบ แล้วถักแถวที่ 12 วิธีถักแถวที่ 12 กับแถวที่ 13 นะคะ แถวที่ 12 พอเราเลื่อน marker pattern เป็น knit purl two knit two จบด้วย purl ต่อไปเป็นแถวที่ 13 เราจะลดนะคะ knit purl two 3ห่วงนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็น knit one แล้วเราก็รวบ K2 together อันนี้แถวที่ 13 pattern knit two purl two เหลือ2ห่วงรวบ K2 together แถวที่ 13 ค่ะ ห่วงจะเหลือ 5 แล้วนะคะ พอ 13 เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดู 14 กับ 15 ต่อไปเป็นวิธีถักแถวที่ 14 กับ 15 นะคะ 14 เลื่อน marker ถัก knit pattern เป็น purl two knit two เลื่อน marker ต่อไปจาก5จะเหลือ4นะคะ knit แล้วก็ purl 2 รวบ K2 together อันนี้เป็นแถวที่15เลื่อน marker knit pattern เป็น knit 2 purl 1แล้วรวบ K2 together จะเหลือ4นะคะ วิธีถักแถวที่16กับ17นะคะ แถวที่16หลังจากเลื่อน marker นะ ตอนนี้ห่วงมันมีอยู่4ห่วงนะ เริ่มด้วย knit ต่อด้วย purl 2ห่วง จบด้วย knit ต่อไปเป็นแถวที่17 knit purl แล้วรวบ K2 จาก4จะเหลือ3เลื่อน marker knit knit 2นะคะ แล้วรวบ K2 อันนี้เป็นแถวที่17 Magic Loop knit 2แล้วรวบ K2 together อันนี้เป็นแถววิธีถักแถวที่17ค่ะ ห่วงจะลดจาก4เหลือ3ต่อไปเป็นแถวที่18กับแถวที่19นะคะ แถวที่18พอเลื่อน marker เสร็จแล้วถัก knit นะคะ knit เสร็จแล้ว purl 2ต่อไปแถวที่19เลื่อน marker ถัก knit จาก3นะ knit เสร็จแล้ว K2 3จะเหลือ2เลื่อน marker ถัก knit แล้วก็ K2 แถวที่19ถัก knit 1แล้วก็ K2 วนรอบ วิธีถักแถวที่20กับ21วิธีถักนะคะ พอเราเลื่อน marker เราจะเริ่มเอา marker ออกนะคะ พอเลื่อน marker เสร็จแล้ว ถักลาย knit 2ตัว เอา marker ออก ต่อไป แถวที่21รวบ K2 together ค่ะ เราจะจบแถวแล้วนะคะ marker จะเหลือแค่สีม่วงตัวเดียว รวบค่ะ พาดนะคะ แล้วก็รวบ K2 เลย ถอด marker มี2ห่วงรวบ เวลาลดมันก็จะลดแบบนี้ค่ะ ลดมาเรื่อยๆ จนเหลือ2ห่วงสุดท้ายแล้วจบด้วย K2 รวบ K2 รวบ ปัดลงนะคะ พาดค่ะ รวบ 1 2 3 4 5 4 รวบอีกครั้งหนึ่ง ห่วงมันจะเหลืออยู่ทั้งหมด แบบนี้ นี่นะคะ ห่วงจะเหลืออยู่ทั้งหมด8ห่วง เพราะว่าเราแบ่ง8แฉก หลังจากนั้นนะ เราจะตัด แล้วเดี๋ยวเราจะรูด ใช้เข็มเย็บไหมพรมหรือเข็มปักคอสติชนะคะ เราจะ เอาเข็ม เนี่ยนะคะเอาเข็มเย็บไหมพรมเนี่ยเก็บห่วงทั้งหมด 2 3 4 5 6 7อันนี้ห่วงสุดท้ายนะ เก็บทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเราก็รูด พอรูดเสร็จแล้วนะ เอาเข็ม วนอีกรอบหนึ่ง วนเข้ามาข้างใน ซ่อนปลายค่ะ แทงแล้วก็ล็อก ตรงไหนที่มีตัว marker ปลด marker ให้หมด เดี๋ยวจะขึ้นหุ่นให้ชมนะคะ เวลาเราใส่เราก็จะเบิ้ลขึ้นมาแบบนี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้หมวกออกมาหน้าตาแบบนี้